ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ก็อยากจะ อ่านรีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับหน้าหนึ่งนะครับจาก Twitter ให้กับแฟนรายการ ทุกท่านนะครับ ก็ ไทยรัฐก็นำเสนอ ข่าวหน้าหนึ่งตั้งแต่กี่โมงล่ะ ย้อนไปฮะ ย้อนไป3 ชั่วโมงที่แล้วครับ3 ชั่วโมงที่แล้ว โอเคก็ มาเริ่มกันเลยครับไทยรัฐหน้าหนึ่งนะครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับผม ยิ่งกว่าฉะยิ่งกว่านิรโทษกรรม รัฐบาลสว ขวางยกเลิก มาตรา 112 ครับ เอาไว้ป้องกันสถาบัน ก้าวไกลจ่อประกาศจุดยืนเทพไทยค้านกฎหมายคอมราษฎรชูชุมนุมสันติ ยุบเกลี้ยงกาดอาสา ซีกรัฐบาลดาหน้าขวางโละมาตรา 112 ไพบูลย์เฉ่งใช้ไม่ได้ยิ่งกว่านิรโทษกรรมหวังฟอกผิดตัวเองเสรี ลั่นยกเลิกไม่ได้ครับ ด้านบนก็เป็น เตือนกรุงกทม PM 2.5 มาแล้ว อันนี้ยังแอบเข้าไทยนะครับยังแอบเข้าไทย ตำรวจกับฝ่ายปกครองของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจับ ชาวเมียนมา 11 คนที่ลอบเข้า มาเมืองไทยนะฮะเข้าประเทศไทยหน้าวัดแดนอาณาเขตบ้านกุหลวง ส่งตรวจเชื้อโควิดก่อนดำเนินคดีครับ แล้วก็มีต่างด้าวเข้าไทยที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีครับ อันนี้โอเค โควิดทำสถิติวันเดียวติด 1.5 ล้านคน คนไทยตกค้างจากท่าขี้เหล็กได้กลับอีก 107 นะครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับ ต้องมีมาตรา 112 ครับ จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชนยืนยันประเทศไทย จำเป็นต้องมีกฎหมายมาตรา 112 เช่นเดียวกับทุกประเทศเพื่อคุ้มครองประมุข อันนี้ครับกลับไทยครับกลับไทยคนไทยที่ตกค้างอยู่ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมารวม 107 คนเดินทางกลับไทยที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับหลังจากไปลงชื่อ กับหน่วยประสานงานเพื่อขอกลับ ประเทศไทยครับ ช้างป่ากุยบุรี ทำร้ายเจ้าหน้าที่ รางเละนะครับ ไปเฝ้าดูอาการขาที่ปวดบวมกับหงุดวิ่งชาร์จใส่โห เสียใจด้วยครับ วิวาครับภาพความอบอุ่นของ ในพิธีวิวาดาราคนดังแก้วจริญญานักแสดง นักร้องสาว เฟย์ฟางแก้วกับโทนี่รากแก่นครับจัดที่ ปากช่องครับ ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นครับ การแต่งงานขอให้มีความสุขมากๆครับโอ้ ชนกระเด็นฮะ ภาพวงจรปิดครับรถจักรยาน ภาพวงจรปิดรถเก๋งมาสด้าสีแดงพุ่งชนรถจักรยานนางสมเจตรอบรู้ ร่างกระเด็นได้รับบาดเจ็บนะครับที่สันบุรีครับ มองไม่เห็นครับมองไม่เห็น แก๊สระเบิดช่าง หัวแบะ โอเคครับนี่คือไทยรัฐ หน้าหนึ่งนะครับแฟนรายการนะรีทวีตให้ไทยรัฐนะครับ ซึ่งแฟนรายการก็ลองไปดูหน้าในนะครับเพิ่ม อ่านเพิ่มนะฮะ อ่านเพิ่มข่าวนี้สมศักดิ์คุมเข้มโควิดเรือนจำเชียงใหม่เชียงรายยันไม่พบติดเชื้อ อินทนนท์หนาวชื่นใจ2องศาครับ แห่ขอโชคไอ้ไข่ โอ้ป้าแทบช็อก อายุ62ไปบัก อัพสมุด เงินเข้าล้านหนึ่งโอ้โหพอดแคสต์สตอรี่โค้นมวยสารคามพีเคแสนชัยนะฮะ ตั้งข้อหาเจ้าพ่อสื่อฮ่องกง นักเคลื่อนไหว ครับก็ขอบคุณไทยรัฐมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีคุณแอนซีเรียมนี่ดาราในยุคผมเลยครับ อวดหุ่นแซบอายุ50ทำอะไร ไม่ได้วัยเลข5ทำอะไรไม่ได้สามีเข้าใจไม่มีห่วง โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและก็ไทยรัฐ Twitter